เฮ้ย ขอยืมหน่อยนะ
เจ้าจักรยานฉันไปไหนอะ พี่ไอ้ค่ะ คุณเอาจักรยานฉันไปไหนอะ
เฮ้ย โอ๊ย
นาย วายสมน้ำหน้าอยากมาขโมยจักรยานคนอื่นเขาเองอะ
นี่เธอ
เฮ้ย พี่ไอ้พี่ไอ้เป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่ไอ้ หนูขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ พี่ไอ้ เจ็บไหมคะพี่ไอ้ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ แป๊บนึงนะคะ กระเป๋าตังค์
นี่กระเป๋าตังค์ เธอทำตกไว้นี่
ขอบคุณค่ะ
เตะยังไงของมันวะ
แว่นอยู่ไหน แว่นอยู่ไหนอะ ขอบใจนะ
ไอ้ ไอ้เพื่อน อยู่นี่ได้ไงวะเตะบอลดีกว่าปะ
อืมไปดิ
ไป ไป จ้องหน้าขนาดนี้อย่าบอกนะว่าชอบของแปลกอะ
บ้าดิ หน้าอย่างกับปลาปลากระเป้าสำลักน้ำ แถมใส่แว่นหนาเตอะอีก ไม่ไหววะ
ไปไปไป
ใช่สิ ฉันมันก็แค่เด็กกระโปโลแว่นหนาเตอะ อย่างฉันเนี่ย ใครจะมาชอบ ตัดใจดีกว่าเรา จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง เออ นี่นะคะเงิน
เดี๋ยวเธอ จะรีบไปไหน นี่ทำฉันเจ็บตัวแล้วคิดจะหนีงั้นเหรอ
เออ พี่ไอซ์คือฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แค่ขอโทษมันไม่พอหรอกนะ แขนฉันหักแบบเนี้ย ไม่คิดจะรับผิดชอบหน่อยเหรอ
พี่ไอซ์จะให้หนูรับผิดชอบยังไงเหรอคะ
แขนฉันหักแบบนี้เนี่ยทำอะไรไม่ค่อยสะดวก งั้นเธอมาดูแลฉันจนกว่าแขนฉันจะหายแล้วกัน
ฮะ ให้หนูนี่นะดูแลพี่อ่ะ
ไม่งั้นก็ จ่ายค่ารักษามา
ค่ารักษา สามหมื่นห้า หนูไม่มีเงินหรอกค่ะ เออ
เฮ้ยจะไปไหน คิดจะหนีเหรอ
โอเค หนูยอมก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องเอาเสื้อผ้าในตะกร้าไปซักให้พี่หน่อยนะ เฮ้ย เดี๋ยว รีบเอาตะกร้าผ้านี้ไปใส่เครื่องซักผ้าเลย แล้วก็ไปทำอะไรให้พี่กินด้วยพี่หิวแล้ว
โอเคค่ะ อุ๊ย สีชมพูหวานแหววซะด้วย
นี่
ไข่เจียวได้แล้วค่ะ
นี่น้องโดนน้ำมันกระเด็นใส่เหรอ
แค่น้ำมันกระเด็นใส่นิดหน่อยเองค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
งั้นเดี๋ยว พี่ไปเอายามาทาให้นะ เดี๋ยวน้องช่วยทำรายงานให้พี่ด้วยนะ ข้อมูลอยู่ในหนังสือพวกนั้นอ่ะ
ได้ค่ะ ดีใจจัง ในที่สุด พี่เขาก็มีใจให้เราแล้ว
ไอ้
หมดเลยอะโอ๊ย โอ๊ย ตั้งฉัน นี่พี่ไอ้จะเบรกทำไมไม่บอกกันเนี่ยนี่จะแกล้งเงินเธอชัดเลย
นี่นี่เราเดินไม่ดูทางเองแล้วมาโทษพี่เหรอ
โอ๊ย
นี่ไอเอาหมามาช่วยคาบของด้วยเหรอเนี่ย เห่าเก่งแบบเนี้ยฉีดยาหรือยังจ๊ะ
พอดีว่าเราแขนเจ็บอะ น้องเขาเลยอาสามาถือของให้
ใครว่าล่ะ
แฟนตัวจริงเขามาละ หมดหน้าที่ของเธอละ เอาของมา จะไปไหนก็ไป ไป
พี่ไอซ์พี่ไอริสคู่จิ้นแห่งปี พี่ไอซ์กับพี่ไอริสเขาเหมาะสมกันขนาดนั้นน่ะ เราจะไปสู้เขาได้ไงเนี่ย
นี่เธอเข้ามาในบ้านไอได้ไงเนี่ย ไอเขายังไม่กลับมาไม่ใช่หรอ
เออ พี่ไอซ์เขาให้กุญแจบ้านไว้ให้มาทำความสะอาดบ้านรออะค่ะ พี่ไอริสนั่งรอก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักพี่ไอซ์ก็กลับมาแล้วค่ะ ฉันขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ
นี่เธอถามจริง เธอคิดอะไรไอหรือเปล่า
เออ เปล่านะคะ หนูไม่ได้คิดอะไรกับพี่ไอซ์เลยค่ะ พอดีว่าหนูมีข้อตกลง ว่าจะมาช่วยพี่ไอซ์จนกว่าแขนจะหาย แล้ว จากนั้นหนูก็จะไม่มาให้เขาเจอหน้าอีกอะค่ะ แล้วหนู ก็จะไม่มายุ่งกับพี่ไอซ์อีกค่ะ
แล้วเธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าฉันเป็นอะไรกับไอ
ก็ พี่ไอริส เป็นแฟนกับพี่ไอซ์ไงคะ
ไอเด็กโง่เอ้ย นี่ไอซ์ ถามจริงๆเหอะ นายคิดจะแกล้งยายเด็กนั่นอะไปถึงเมื่อไหร่ แอบชอบเขาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม ทำไมไม่บอกให้เขารู้ๆไป เดี๋ยวเขาหนีไปหาคนอื่นหาว่าฉันไม่เตือน
ก็ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้น จะรู้ไหมว่าน้องเขาชอบฉันหรือเปล่า
โอ้ย แล้วรู้หรือยังล่ะ ป่านนี้เด็กนั่นนั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้วมั้ง
ก็ พอรู้แล้วแหละ ว่าแต่เธออะ มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย ที่แกล้งมาเล่นเป็นแฟนฉันเนี่ย
โอ้ยฉันน่ะไม่มีปัญหาหรอก
นี่ ไอริสเนี่ยเขาไม่มีปัญหาหรอกแต่ฉันเนี่ยมีปัญหาเว้ยนี่ถามจริงแกจะให้แฟนฉันเนี่ยแกล้งเป็นแฟนแกไปถึงเมื่อไหร่วะ
โอ้ยขี้หวงชะมัด ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย
เอาเอาเอาไอ้ยิ่งหน้าสมหน้า
อุ๊ย
โอ้เข้าโอ้เข้า
เออเออเอางี้ก็ได้ ฉันไม่ว่าอะไรแกแต่แกต้องเลี้ยงข้าวร้านใจแอนนะเว้ยเลี้ยงฉันกับไอริสอ่ะ ขอพาหมูสับเหมือนเดิม โอเคปะ
เออตามนั้น
เออ
อืม
เรียนอะไรกันวะเนี่ย
อะไร
ขอลอกกันบ้านหน่อย
อะไรกันบ้าน
อะไรของมันวะ
เออ นี่ พี่ไอริสหมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าฉันกับไอซ์เนี่ยเป็นเพื่อนกันนะสิ แฟนตัวจริงของฉันเนี่ยคือเบย์ที่เป็นเพื่อนสนิทของไอซ์ต่างหากล่ะ ไอซ์เนี่ยเขาขอร้องฉันให้มาแกล้งเป็นแฟนเขาเพื่อลองใจเธอไงล่ะ
ลองใจ ทำไมต้องลองใจด้วยอะคะ
ก็ลองใจว่าเธอมีใจให้เขาบ้างหรือเปล่า แต่ที่เธอมานั่งร้องไห้อยู่แบบเนี้ยก็เพราะว่าเธอก็แอบชอบไอซ์เขาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เออ คือว่าหนู
ฉันละเบื่อพวกเธอสองคนจริงๆ ต่างคนต่างชอบกัน แต่ก็ไม่ยอมบอกกันสักทีมัวแต่ว่าอ้ำอึ้งกันอยู่นั่น เดือดร้อนฉันต้องมานั่งทำหน้าที่แม่สื่อให้เนี่ย ปวดหัวชะมัด ขอโทษนะเพื่อนไอซ์ ฉันทำความลับนายแตกไปละ นี้ก็ ถือว่าหมดหน้าที่ฉันแล้วเนาะ ที่เหลือนายก็ จัดการเอาเองแล้วกัน ฉันไปละ
ความลับแตก เรื่องอะไรเหรอ
อืม ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือฉันทำความสะอาดบ้านให้พี่เสร็จแล้ว ฉันขอตัวกลับก่อนนะ
เอ๊ะ ยังกลับไม่ได้ มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ไม่ต้องคุยหรอก หนูรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ที่พี่ไอซ์ ให้พี่ไอริสมาแกล้งหนูอะ
งั้นก็ดี จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายกันอีก
เฮ้ย ไหนเมื่อก่อนพี่ไอซ์ไม่ชอบคนใส่แว่นหนาเตอะไง
พี่พูดเล่นน่ะ เพราะตอนนั้น พี่อายไอ้เบมันน่ะ
นี่อย่ามาฉวยโอกาสนะ เฮ้ย เป็นไรมากไหมอะหนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจอะ
เปลี่ยนจากคำขอโทษ เป็นจุ๊บทีหนึ่งได้ปะ
เรียบร้อย
แม่คะแม่แม่แย่แล้ว แม่คะแม่แม่แย่แล้ว
ชีต้าเอะอะอะไรเนี่ย
พี่บิวค่ะ พี่บิวขโมยของ
พี่บิวเนี่ยนะ
ค่ะ หนูเห็นเต็มสองตาเลย พี่บิวขโมยสร้อยทองของแม่ค่ะ
ชีต้าเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยหัดโกหกมันไม่ดีนะลูก
หนูไม่ได้โกหกนะแม่
แล้วพี่บิวอ่ะเขาจะทำแบบนั้นไปทำไมเขาทำงานกับเรามาตั้งนานแล้วลูกพี่บิวเขาไม่มีนิสัยแบบนั้นหรอกลูก
แต่หนูเห็น
คุณแอนคะ คือฉันทำความสะอาดชั้นบนเสร็จแล้วนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขออนุญาตออกไปซื้อของข้างนอกนะคะ
ได้สิอย่ากลับเย็นนะ
ได้ค่ะ
แม่
บิวเออฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอหน่อยอ่ะ
คะ
เธอได้ขโมยทองของฉันไปหรือเปล่า
ไม่นะคะ ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
อืมถ้าเกิดว่าเธอไม่ว่าอะไรเนี่ยฉันขอค้นกระเป๋าของเธอหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่มีอ่ะลูก
แต่หนูเห็นพี่บิวขโมยจริงๆนะคะ
พอได้แล้วลูกชีต้าก็ในเมื่อแม่ค้นกระเป๋าพี่บิวแล้วอ่ะมันไม่มีจะให้แม่ทำยังไงลูก
ชีต้า หนูคิดว่าพี่เป็นคนแบบนั้นเหรอ คนแบบพี่เนี่ยนะ จะขโมยของอ่ะ
บิวอย่าถือสาชีต้าเลยนะนะบิวรับไปสิฉันให้เธอแทนคำขอโทษที่ลูกสาวของฉันเนี่ยกล่าวหาเธอว่าเธอขโมยทองฉัน
ไม่เป็นไรค่ะคุณแอน ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวนะคะ
แหม กอดนิดกอดหน่อยถ้ามันหวงตัวเป็นไงของอะได้มาไหม
ได้ค่ะ
มาดูดิ
นี่ไงคะ ฉันขโมยของพวกนี้มาจากคุณแอนแล้วอะ ฉันทำตามที่คุณบอกแล้วนะคะ ทีเนี้ย คุณก็เลิกยุ่งกับฉันได้ละ
โอ้ยทำเป็นหวงตัวไปได้นี่แกมันก็เป็นแค่คนใช้จนจนกระจอกกระจอกนี่ฉันจะบอกเลยนะ ถ้าแกเนี่ยลองมาเป็นเมียฉันสักหน่อยเนี่ยบางทีไอ้ทองพวกนี้ฉันอาจจะแบ่งให้แกก็ได้นะ
ทำไมคุณทำแบบนี้คะ คุณแอนเขาอุตส่าห์แต่งงานกับคุณน่ะ เขาฉุดคุณขึ้นมาจากความจนนะคะ คุณยังทรยศเขาอีกเหรอ
ทำไม จู่ๆเนี่ยก็อยากจะเป็นคนดีขึ้นมาเลยอย่างนั้นเหรอฮะ
ก็เพราะว่าฉันเนี่ยไม่มีทางทำเหมือนคุณไง
เนี่ยอย่าลืมนะว่าไอ้ทองพวกนี้เนี่ย แกเป็นคนขโมยมันมา ไม่ใช่ฉันเว้ย
ฉันจะเป็นคนไปบอกคุณแอนว่าคุณเนี่ยเป็นคนวางแผนทั้งหมดแล้วก็บีบบังคับให้ฉันทำ
ปากดีนักนะโดนสักหน่อยไหมฮะ
หยุด
ไอเบ แกนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆเลยนะ
แอนแอน คุณมาก็ดีแล้วอะคือดูนางนี่สิอีนางนี่มันให้ท่าผมอะแอน
ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว แกไม่ต้องมาโกหก
จับ
เฮ้ย คุณเบย์อย่านะคะปล่อยฉันนะคะคุณเบย์
แล้วถ้าฉันไม่ปล่อยแล้วมันจะทำไมฮะ
โอ๊ย คุณเบย์นี่คุณทำอะไรอ่ะ คุณหัดเกรงใจคุณแอนบ้างนะคะ
อะไรนะ เกรงใจเหรอ ทำไมฉันจะต้องไปเกรงใจมันด้วยฮะนี่ฉันน่ะไม่ได้รักมันที่ฉันแต่งงานกับมันนี่ก็เพราะว่ามันรวยแล้วไง ไอ้พวกเครื่องประดับพวกสร้อยทองที่ฉันให้แกไปขโมยมาเนี่ยได้ทำยัง
ทำไมคุณต้องสั่งให้ฉันไปขโมยด้วยคะทุกวันนี้คุณแอนก็ให้เงินคุณใช้สบายๆแล้วอะโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำงานเลยคุณยังไม่พอใจอีกเหรอ
โอ้ยก็มันให้น้อยไงถ้ามันให้พอกินนี่นะฉันจะสั่งให้เธอไปขโมยของพวกนั้นมาให้เหรอฮะ
คุณมันทรยศคุณแอนเลี้ยงไม่เชื่อง
นี่ กล้าดีไงมาด่าฉันมีสิทธิ์อะไรหนังขี้ข้า ถ้าแกไม่ทำเนี่ย ฉันจะจับแกปล้ำทำเมียซะเข้าใจไหมฉันให้เวลาแกแค่หนึ่งวันถ้าแกยังเอาข้าวของเครื่องประดับจากนางแก่นั้นมาให้ฉันไม่ได้ เจอกันแน่
บิว ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรค่ะคุณแอน
เธอไม่อยากขโมยทองฉันใช่ไหม
เอ่อคุณคุณแอนรู้ได้ยังไงอะคะ
ก็ฉันเห็นตอนที่ผัวฉันอ่ะมันสั่งให้เธอขโมย
คุณแอนคะฉันสาบานได้เลยนะคะว่าฉันไม่เคยคิดที่จะทำตามที่คุณผู้ชายบอกเลยอะ
ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเธอมาช่วยฉันไหม มาร่วมมือกับฉัน จับผิดผัวตัวดีของฉันไง
ร่วมมือยังไงเหรอคะ
เบเขาอยากให้เธอขโมย เธอก็ขโมยไป
คะ
เธอไม่ต้องตกใจ เธอทำตามที่เบบอกไปก็พอ ที่เหลือเนี่ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันจัดการเอง
นี่ค่ะคุณแอน
ขอบใจจ้ะ ฉันก็แค่ทำแผนซ้อนแผน ในเมื่อแกอยากให้บิวขโมยทองฉัน ฉันก็ปล่อยให้บิวขโมย ฉันจะได้ถ่ายคลิป และเอาให้ทนายเนี่ยฟ้องหย่าแกไงไอ้โง่ ทีเนี้ยแกก็ไสหัวของแกเนี่ยออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ไป
เรื่องบิวปากไว้ก่อนเถอะ
ฉันขอบใจเธอมากนะบิว
ค่ะคุณแอน
ชีต้า ทีนี้อ่ะลูกรู้ความจริงแล้วใช่ไหม
พี่บิว หนูขอโทษนะคะ ที่หนูเข้าใจพี่บิวผิด
ไม่เป็นไรจ้ะน้องชีต้า
ต่อไปนี้หนูจะทำดีกับพี่บิว เพื่อชดเชยที่หนูเข้าใจพี่บิวผิด
พี่ก็จะอยู่เลี้ยงน้องชีต้าจนโตเป็นสาวจนแต่งงานเลย
แม่กับพี่บิวเนี่ยก็จะอยู่ช่วยเลี้ยงลูกของลูกชีต้าด้วยไงจ๊ะ ดีไหม?